ในหลวงไม่รับ ในหลวงพระราชทานคืนมาครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยในหลวงพระราชทานคืนมาทุกครั้งตั้งแต่พระองค์เป็นมกุฎราชกุมาร นั้น การที่มันเกิดอคติแบบนี้เนี่ยมันไม่มีคนอธิบายข้อมูลความจริงแบบนี้ผมก็เลยมาอธิบายให้พี่ฟังว่านี่แหละครับข้อมูลความจริงคือในหลวงไม่รับเงินถวายตรงนั้นครับพระราชทานคืนมาทั้งหมด เงินค่าธรรมเนียมรับปริญญา มันจะมีคำถามมาอย่างเงี้ยตลอดเวลาครับนึกออกไหมคือ มีความพยายามที่จะทำให้ได้ว่าเงินทุกอย่างนั้นเนี่ย เอาไปให้ในหลวง ไม่จริงเลยครับ อ่ะดูต่อ เงินธรรมเนียมรับปริญญาเนี่ยนะ มันเป็นเงินสำหรับค่าบริหารจัดการของหน่วยงานนั้นๆน่ะมหาวิทยาลัยนั้นๆที่เขาใช้ไอ้ค่าน้ำค่าไฟค่าเปิดหอประชุมหรืออะไรต่างๆไอ้ค่าธุรการทั้งหมดน่ะ นั่นน่ะเป็นเงิน ค่าธรรมเนียมซึ่งมันเป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยจะต้องชี้แจงกับนักเรียน ผมเลยยังไม่รู้เลยว่า มันมีคนบางคนชี้แจงแบบบิดเบือนหรือเปล่าเลย พอนึกออกไหมครับมันก็อาจจะมีอาจารย์บางท่านก็ได้ที่ชี้แจงว่าอ๋อเงินเนี่ยส่วนหนึ่งถวายในหลวง โอ้โหเป็นไงครับพี่ เจออย่างนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยนักเรียนก็เกิดอคติที่ไม่ดีกับสถาบันทันที อ่ะทีนี้เรามาดูว่า เงินต่างๆเหล่านี้มีการถวายในหลวงหรือไม่ ผมบอกอย่างนี้ก่อนว่าการที่มหาวิทยาลัยได้จัดการ พระราชทานปริญญาบัตรแล้วในหลวงเสด็จไปเนี่ย มีการพระราชทานเงินให้กับสถาบันจริง แต่เงินที่ให้กับสถาบันนั้นเนี่ย มันเป็นเงินเหมือนกับมหาวิทยาลัยรู้สึกว่าเอ้ยอยากที่จะ ให้ความขอบคุณกับพระองค์เลยถวายเงิน แต่เงินที่ถวายนั้นเนี่ย มันไม่ได้เงินที่เกิดจากการที่ไปคิดรายหัวของนักเรียนว่าเข้ารับปริญญากี่คนแล้ว เป็นเงินคนละเท่าไหร่ไม่ใช่ มันเป็นเงินที่มหาวิทยาลัยบริหารจัดการแล้วอยากจะทูลเกล้าถวายเท่าไหร่ก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นเงินที่มาจากงบประมาณอื่นครับ แล้วก็ถวายให้กับในหลวงในการเสด็จพระราชดำเนินไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เอาอย่างนี้ก่อนถวายทูลเกล้าถวายไปพระองค์ถวายคืนมาลงมาที่มูลนิธิคุรุอุปถัมภ์